ภาพในวันนี้นะคะ เราจะ เผยแพร่ไปในช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ท่านใดที่ ยังไม่ได้เป็นแฟนเพจเราก็สามารถกดติดตาม
เพื่อนๆหรือคนรู้จักของเราได้ทราบนะคะ ว่าวันนี้เราได้จัดกิจกรรมดีๆที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งคือกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการ
ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ โครงการวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้วันที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจ และเล็งเห็นคุณค่าความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และได้รับความรู้ถึงบทบาทหน้าที่ ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และมีจิตสำนึกที่ดีในการร่วมกันทำความดี รู้จักเป็นผู้ให้ด้วยการร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้
งานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้บริหารสถานศึกษา และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการ วันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อสร้างภาพลักษณ์และการรับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี จึงได้จัดทำโครงการ วันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยมีกิจกรรม รับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล สม มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมวัน เปลี่ยนผ่านจากกศน.สู่สกร กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในการจัดโครงการครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และจากสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี ทั้ง สิบสาม แห่ง ผมรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของผู้จัดทำโครงการเป็นอย่างยิ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะเล็งเห็นคุณค่า ความสำคัญ และได้รับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณคณะผู้จัดทำโครงการ และผู้เกี่ยวข้องในการจัดโครงการทุกท่าน ขอให้การจัดโครงการครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงาน
ผมธิติพล ระรอกแก้วนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หนึ่งปีวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาญจนบุรี เราได้จัดงานขึ้นเพื่อให้สถานศึกษาในสังกัด ได้นำผลิตภัณฑ์หรือผลงานของนักศึกษามานำนำเสนอในรูปแบบต่างๆในสามรูปแบบ รูปแบบคือการส่ง รูปแบบที่สองคือเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองนะครับ ก็มีสถานศึกษา สามสี่อำเภอจัดนำเสนอในการผลงานหรือผลิตภัณฑ์และก็จัดสอนฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มาเข้าร่วมกิจกรรม รูปแบบที่สามก็รูปแบบการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ก็มีการนำเสนอผลการจัดวัดประเมินผลในรูปแบบของออนไลน์